โอเคทุกคนคะวันนี้ EP นี้นะคะพี่แอมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของค่า spread นะครับ แล้วก็ราคา bid กับราคา ask คืออะไรนะครับ <coughs> มาเริ่มกันที่ ค่า spread คืออะไรก่อนเนาะค่า spread เนี่ยมันคือส่วนต่างระหว่างราคา bid กับราคา ask นะครับ ซึ่งมันเป็นค่าบริการที่เราจะต้องจ่ายให้กับโบรกเกอร์ทุกโบรกนะครับ ไม่มีเลี่ยงเว้นเสียแต่ว่าโบรกไหนจะมีบัญชีที่แบบzero spread อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันมีไหมมันก็มีนะครับ เดี๋ยวพี่แอมก็จะแนบลิงก์เอาไว้ให้สมัครนะครับด้านล่างนะคะของ IUX นะคะจริงๆมีเกือบทุกโบรกนะครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่แค่2โบรกที่แอมเลือกใช้เพราะว่าปัญหาน้อยสุดนะครับ ราคา ask นะครับ คือราคาที่โบรกเกอร์เขาอะขายให้เรา ส่วนราคา bid อะก็คือราคาที่โบรกเกอร์เขารับซื้อจากเราเนาะทีนี้เดี๋ยวไปดูภาพจริงกัน ไปดูที่กราฟจริงเลยแล้วกันนะคะอันนี้ก็คือกราฟจริง ทุกคนจะเห็นสังเกตว่าตอนนี้ราคาที่มันดุกดิกเส้นที่มันดุกดิกได้เนี่ยอันนี้เรียกว่าราคาปัจจุบัน นะครับราคาและไอ้เส้นตรงเนี้ยบางคนก็มีสองเส้นนะบางคนก็มีเส้นเดียวเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเส้นที่มันเลื่อนเนี่ยสีแดงกับสีเขียวที่มันดุกดิกได้ตอนเนี้ยนะครับ บางคนมีสองเส้น บางคนมีเส้นเดียวนะครับ วิธีการตั้งค่าก็คือกดเข้ามาตรงนี้ได้เห็นไหมเส้นราคา ask เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดใช่ไหม อันนี้ปิด ถ้าเราปิดเส้นสีแดงก็จะหายไปก็คือเส้นราคา ask เส้นราคาก็คือราคาที่โบรกเกอร์เขาขายให้เรานะครับ ส่วนถ้าเราเปิดเอาไว้มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับไอ้ราคาสีเขียวมันเป็นราคา bid ละราคา bid คือราคาที่เขารับซื้อจากเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่บางคนนะ บางคนก็เปิดไว้สองเส้น บางคนก็เปิดเอาไว้เส้นเดียวนะคะ แต่ว่าพี่แอมถนัดเปิดสองเส้นเนาะทีนี้เนี่ยราคา spread มันดูแบบอันนี้ดูน้อยเนาะจริงๆค่า spread อ่ะมันดูได้ตรงนี้อีกนะเราเทรดคู่ไหนเราก็ไปดูค่า spread นะครับเนี่ยฮะ ตรงเนี้ยตรงที่มันมีเลข36ตรงเนี้ยทุกคนเห็นไหม ถ้าเป็นค่าทองน้องทองตอนนี้36จุด ถ้าเป็น EUR AUD 30ถ้าเป็นอันนี้นะครับจะเป็นอะไรเนี่ย158จุดเลยทีเดียว เออถ้าเป็น Bitcoin ที่ไปกันใหญ่นะ นะครับแล้วแต่ละคู่เงินเนี่ยค่า spread จะไม่เท่ากันแต่เราเทรดทองพี่แอมเทรดทองอย่างเดียวคู่เงินอะไรต่างๆพี่แอมยังไม่ได้ไปเทรดนะครับคู่เงินจริงๆพี่แอมเคยเทรดที่ โอลิมเนาะแต่ว่าถ้ามา Forex เนี่ยพี่แอมจะเทรดทองอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ของ XEU US XAU USD เป็นทองน้องทองนะ spread จะอยู่ที่36นะครับมันก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยนะครับมันจะไม่เท่ากันนะฮะ แต่ส่วนใหญ่เวลาที่คุณเห็นเขาโฆษณากันเขาก็จะมีแบบบอกว่าราคาspread เริ่มต้นที่ 0.1 อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นราคาเริ่มต้นแหละมันก็คือถูกสุดในคู่เทรดหรือว่าในผลิตภัณฑ์ที่ถูกสุด ก็อาจจะเริ่มต้นที่ 0.1 หรือว่าบางที่ก็จะไม่มีเลยก็มีเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าวิธีการดูใช่ไหมครับถ้าเรากด buy กด sell นะครับ เราจะได้อะไร ถ้าเรากด sell แปลว่าเราขาย ถ้าเราขายแสดงว่าโบรกอาจจะต้องรับซื้อจากเรา เราก็จะได้ราคา bid นะถ้าเรากด sell เราจะได้ราคา bid แต่ถ้าเรากด buy นะฮะเราก็จะได้ราคา ask เรากด buy แปลว่าเรา buy แปลว่าซื้อใช่ไหมซื้อเนี่ยเขาก็ต้องขายให้เราถูกไหมนะฮะเราก็จะได้ราคา ask นะครับง่ายๆเลยนะถ้าเราดูในอันนี้มันจะดูแคบเนาะพอมาดู M1 นะฮะใน time frame M1 เนี่ยคนเห็นไหมว่ามันไม่ได้แคบนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะเนี่ยมันถ่างอยู่นะนะครับ แต่ถามว่ามันมีผลอะไรกับแอมไหมกับการเทรดไหมมันก็มีนิดเดียว นิดเดียวไม่ได้เยอะค่ะ ถ้า spread น้อยโอกาสทำกำไรเราก็จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะเลือกโบรกที่ให้ค่า spread ต่ำนะฮะซึ่งโบรกสองโบรกที่แอมเลือกเนี่ยก็คือมี IUX ตอนนี้แล้วก็มี SFM สองโบรกเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวแอมอาจจะขออนุญาตรีวิวนะสองโบรกนี้ให้ฟังนะครับในมุมมองของแอมเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะแนบลิงก์ว่าให้สมัครเพื่อนๆชอบแบบไหนก็สมัครตามนั้นได้เลยพี่แอมไม่ได้ หรือว่าถ้าใครใครที่อยากจะไปโบรกอื่นก็ยินดีไม่มีปัญหานะครับผมอ่ะถ้างั้นเดี๋ยว EP นี้ก็หยุดไว้แค่นี้นะครับ นี่ก็คือค่า spread ราคา bid และก็ราคา ask นะครับผม